สวัสดีค่ะ วันนี้มาเมนูใหม่นะคะ เห็นอุปกรณ์ ก็อาจจะเดาได้แล้วว่าคืออะไรเนาะ มีตับสดค่ะ มีนม แล้วก็มีเกลือ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะ มาทำ ตับบดกันนะคะ เกลืออันนี้เราจะไว้ล้างตับนะคะ แล้วส่วนนมเดี๋ยวเราจะไว้ หมักกับตับใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตับเดี๋ยวเราจะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ว่าก่อน เราต้องเอาตรงกลางของตับก่อนออกก่อนนะคะ ที่มันเป็นเส้นๆกินแล้วมันจะเหนียวอะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่นะคะเราก็จะเอาเห็นไหมคะมันจะมี เส้นขาวๆข้างในตับเราก็จะเอาออกนะคะ เพราะว่า เวลาไปปั่นมันจะ เหนียว น้องก็จะได้ ทานได้ง่ายๆนะคะ
ตับเราหั่นออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นชิ้นไม่บางไม่หนา เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาไปปั่นอยู่ดี แล้วเมื่อกี้ที่พูดถึงไอ้ขาวๆที่ว่ามันจะเหนียวๆที่ต้องเอาออกก็คืออันนี้นะคะ ต้องเอาออกนะคะ ใส่เกลือแล้วนะคะ เตรียมล้างค่ะ เตรียมหมักกันนะคะ นี่ขั้นแรกอันนี้เอาทัปเปอร์แวร์มาค่ะ ใส่ตับลงไปแล้ว อันนี้คือตับที่เราล้างแล้วนะคะ เราก็เทนม
ใส่ให้ท่วมๆก็พอแค่นี้ก็พอ
โอเค ใส่ให้ท่วมๆค่ะ
หมักไว้ประมาณ10
แล้วเราจะหมักไว้สัก 15 นาทีกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้เข้าตู้เย็นไว้ก่อน เอาตับออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะล้างตับให้สะอาดแล้วเราจะเอาไปต้มนะคะ ขั้นตอนล้างค่ะ อันนี้เป็นตับหมูนะคะ วันนี้ที่เราเลือกใช้เป็นตับหมู น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มตับกันค่ะ อันนี้ที่เราต้อง หมักนมสดมันก็จะช่วยเรื่องให้มันนิ่มขึ้น แล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราต้มกันสักครู่หนึ่งนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นค่ะ พักให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะปั่นแล้วก็ถ้า มันปั่นไม่ไปเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเทน้ำลงไปได้ค่ะ เดี๋ยวมาปั่นกันค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ยังรู้สึกว่าอยากได้ละเอียดกว่านี้ เดี๋ยวเราจะปั่นต่อกันดีกว่าค่ะ เนื้อจะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคเลย เดี๋ยวเราจะไปใส่ ในถ้วยกันนะคะ และก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาใส่บล็อกกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ได้ประมาณบล็อกกว่าเกือบ2บล็อกนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็น ช่องฟิตกันค่ะ เข้าช่องฟิตกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ให้น้องลองชิมดูนะคะ เป็นยังไงเอ่ย
อันนี้เป็นตับเพียว
ยังไม่ได้ผสมอะไรเลย ตับเพียวๆเลย
อร่อยไหมคะเอ้ยไหมคะ
อร่อยไหมคะเนี่ย
เอ้ยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ไอเหรอคะไอเหรอคะไอค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะ